ดาเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนรักของดา คนที่ดาเคยปรึกษา คอยระบายทุกอย่างว่ามันคือคนที่แย่งผัวดาไปมันสองคนแต่งงานกันอ่ะแล้วดาเป็นใครไม่สงสารลูกเหรอทำไมมาทำร้ายดาแบบนี้
ชื่อดานะคะ ตอนนี้ดาก็อายุ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ คือว่าวันนี้ดามีเรื่องราวของชีวิตของดาค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความผิดหวังที่ที่ดาถูกคนสองคนที่ดารักแล้วก็ไว้ใจทำร้ายดามากที่สุดนะคะ คือว่า ดาไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอะค่ะ แล้วดาก็ได้พบเจอกับแฟนของดาตรงที่ร้านอาหารนะคะ ดากับแฟนก็มาอยู่กินด้วยกัน ก็สร้างครอบครัวด้วยกัน อยู่กันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ พอมีอยู่ช่วงนึงอะค่ะ จะมีเพื่อนคนหนึ่งเข้ามาทำงานที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อว่าเปิ้ล เปิ้ลก็คือเป็นเพื่อนที่แบบดารู้สึกสนิทกับเขาโดยไม่รู้สึกตัวเลย เพราะว่ามีอะไรดาก็จะสอนเปิ้ลทุกอย่างแนะนำคอยแบบคอยสอนงานให้เปิ้ลในในร้านทุกอย่างค่ะ จนเรากลายเป็นเพื่อนรักกันค่ะ แล้วพอช่วงนั้นนะคะ มันจะมีแบบลูกค้าค่ะ เขาจะมาขอเบอร์แฟนดา คือแฟนดาค่ะ เป็นคนที่หน้าตาดีเจ้าชู้อะค่ะ แต่ก็ไม่ได้อะไรนะคะ ก็คือ เหมือนกับคุยไปเรื่อยๆอะค่ะ จนแบบ พอมีคนมาขอเบอร์ แฟนก็ให้ไปโดยแบบไม่ได้คิดอะไร แต่ก็นั่นแหละค่ะที่ที่บอกก็คือดาจับได้ เขาก็เปลี่ยนเบอร์นะคะ แต่ว่าดาก็ยังมีความระแวงแล้วก็ไม่ไว้ใจในตัวของของแฟนดาอยู่แล้วค่ะ ดาก็เลยเอาเรื่องทุกอย่างตรงนี้ไปปรึกษากับเปิ้ล หลังจากนั้นดาตั้งท้องลูกคนแรกอะค่ะ ตอนนั้นดาดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าดาก็จะได้มีลูก คือเป็นส่วนที่มาเติมเต็มในชีวิตในครอบครัวของของดากับแฟนนะคะ ก็คือแฟนของดาก็มาบอกให้ดาพักอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปทำงานและดาก็เลยทำตามที่เขาบอกอะค่ะ แล้วมันเขาจะมีรถอยู่ด้วยค่ะ ตอนนั้นก็คือเขาก็มาบอกกับดาว่าเดี๋ยวเขาจะเอารถนะไปขับแก๊ปนะ เพื่อเป็นสร้างรายได้เสริมให้ให้เราอะค่ะ เพราะว่าเราเริ่มมีลูกกันแล้วใช่ไหมคะ ดาก็ยอมให้เขาแบบเอารถไปขับเงี้ยค่ะ มันมันจะมีบางวันที่แฟนดาเขาแบบจะกลับค่ำกลับมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหนักๆเข้าเขาจะ แบบไม่กลับเลย คือจะอ้างว่าลูกค้าเหมาไปต่างจังหวัด ดาก็เริ่มแบบรู้สึก มันมีความเอะใจอยู่ในใจอะค่ะ ก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะ ไม่ว่าดาจะมีเรื่องอะไรกับแฟน ดาจะไปปรึกษาเปิ้ลเป็นคนแรก คือเปิ้ลจะรับรู้เรื่องราวของดาทุกๆอย่าง เพราะว่ามีอะไรดาก็จะระบายกับเปิ้ลให้เปิ้ลได้รับรู้เรื่องราวในครอบครัวของเราอะค่ะ เปิ้ลเขาก็รับฟังดีมาก แล้วก็ให้กำลังใจดาตลอดนะคะ ดาก็รู้สึก เออสบายใจแล้วก็อบอุ่นทุกครั้งที่ที่เราได้ระบายกับเพื่อนของเราค่ะ พอมันมีช่วงหนึ่งที่แฟนดาเขาเผลอใช่ไหมคะ ดาก็ไปหยิบโทรศัพท์ของแฟนขึ้นมาดูอะค่ะ แล้วพอดาไล่ดูในห้องห้องแชทนะคะ ที่มันเป็นไลน์อะมันมันไม่เป็นรูปหน้าคนนะคะ มันเป็นรูปอวตาร ดาก็ไล่ดู ข้อความที่ดาเจอนะคะ มัน ทำให้ดาถึงกับปี๊ดขึ้นมาทันที เพราะว่าในข้อความว่าฝันดีนะ คิดถึงมาก ซึ่งพอดาได้อ่านแล้ว ดาก็เลยถามเขาไปว่าทำไมทำกับดาแบบนี้ ทั้งที่แบบ ดาเลี้ยงลูกอยู่บ้าน แต่ทำไมกลับไปมีแบบความสุขไปมีเมียน้อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็โมโหใส่ดาค่ะเขาบอกว่าเขาก็ต้องมีความสุขบ้าง เพราะวันหนึ่งที่เขากลับมา ดาก็เลี้ยงแต่ลูก ดูแลลูกไม่เคยสนใจเขาเลย เขาก็อยากมีความสุขเหมือนเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ดาก็บอกว่าคือลำพังทุกวันนี้ดาเลี้ยงลูก ดูแลลูก ดาก็ไม่มีแรงไม่มีกำลังที่จะไปดูแลเขาแล้วใช่ไหมคะ แต่เขาก็แบบโมโห แต่ว่าพอพอดามาคิดได้ว่า เออเขาเป็นคน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเราใช่ไหมคะ ดาก็เลยให้อภัยเขา แต่ดาก็ รู้สึกว่า มันมันไม่ใช่ความสุขของดาตรงเนี้ยค่ะ แต่ดาก็เอาเรื่องตรงเนี้ย ไปพูดให้เปิ้ลฟังเหมือนเดิมค่ะ แล้วเปิ้ลเขาก็บอกกับดามานะคะว่า ถ้าทนไม่ไหวก็อย่าทนเลิกไปเลย แต่ว่าพอ พอดามาคิดได้ค่ะว่า คืออย่างน้อยดาไม่อยากให้ลูกดาไม่มีพ่อ ก็คืออย่างน้อยเขาก็หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว หาเงินค่าห้องค่านมให้ลูก ดาก็เลยอดทนยอมยอมอยู่ตรงนั้นนะคะ แบบ เลี้ยงลูกให้ให้ไปในแต่ในในในแต่ละวัน คือ ในตอนนั้นน่ะดารู้นะคะว่า ทุกครั้งที่เขาออกไปเขาก็ต้องไปหาเมียน้อยไปกกไปกอดกัน แต่แต่ดาก็ยอมนะคะ เพราะว่า อย่างน้อย เขาก็เอาเงินมาให้ดาได้ซื้อนมให้ลูกได้จ่ายค่าห้อง ดาก็ยอมอยู่อยู่อย่างนั้นนะคะ ดาก็หวังว่า วันหนึ่งเขาจะเป็นพ่อที่ดีของลูกดาจะกลับตัวได้ค่ะ จะมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ดาก็เลี้ยงลูกไปปกติใช่ไหมคะ มันจะมีเสียงคนมาเคาะประตูที่ห้องดาค่ะ ดาก็เดินออกไป มองซ้ายมองขวา มันมันก็ไม่มีใครนะคะ แต่เผอิญดาเหลือบไปเห็นกระดาษนะคะ ที่ที่มันเหน็บอยู่ตรงบานเกล็ดหน้าต่าง ดาก็เลยหยิบขึ้นมาดูอะค่ะ แล้วดาก็เปิดอ่าน พอดาเปิดอ่าน ในข้อความอะค่ะ เขาเขียนว่าให้ดารีบไปบ้านของเปิ้ล ไม่งั้นจะไม่ทันการ แต่ตอนนั้นดาก็คิดว่า มันมีอะไรเกิดขึ้นกับเปิ้ลหรือเปล่า มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย ตอนนั้นดาก็รีบ เอาลูกแบบตะเกงไปเลยนะคะ แบบใส่เอวไปเลยค่ะ แล้วก็ขี่วินขึ้นวินมอเตอร์ไซค์อะค่ะ เพื่อไปบ้านของเปิ้ล ตอนที่ที่เรา นั่งวินไปอะค่ะ ตอนที่ดาเข้าไปในซอยบ้านของเปิ้ลน่ะ ตอนนั้นเสียงเพลงที่บ้านเปิ้ลนะคะ มันดังมาก แล้วก็ มีไฟประดับประดาที่ที่ดาลงรถนะคะ ดาเดินขึ้นไปเดินแบบจะถึงบ้านเปิ้ลแล้วมันจะมีเวทีใช่ไหมคะ เวทีแล้วช่วงนั้นมันจะมีพิธีกรนะคะ เขาขึ้นไป พิธีกรเขาก็ กล่าวเชิญคู่บ่าวสาวบนเวทีอะค่ะ แล้วตอนนั้น ดาเห็นเปิ้ลนะคะ เดินขึ้นบนเวที เปิ้ลสวยมากค่ะ เปิ้ลเปิ้ลก็ใส่ชุดแบบชุดแต่งงานนะคะ แบบสีขาวแบบหน้าเขาแบบชมพูแบบสวยมาก เปิ้ลก็แบบ เดินขึ้นมา แล้วช่วงที่เปิ้ลเดินขึ้นมาค่ะ มันจะมีผู้ชายคนนึงอะค่ะ เขาค่อยๆประคองเปิ้ลขึ้นบนเวที ตอนนั้นดาก็หยุดมองอยู่ตรงนั้น แล้วช่วงที่เขาหันหน้ามา คนนั้นมันคือ สามีของดาค่ะ เขาคือสามีของเรา ตอนนั้นคือ ดารู้แต่ว่า เขาสองคน ทำไมทำร้ายดาไม่สงสารเราเลยเหรอ ดาเลยเดินไปที่ตรงนั้นนะคะแล้วก็ ตะโกนลั่นงานว่า เธอสองคนทำกับฉันอย่างนี้ได้ยังไงเธอไม่สงสารฉันเหรอไม่สงสารลูกเหรอ เธอสองคนทำไมทำกับฉันอย่างนี้อ่ะมือดาอุ้มลูกอยู่อ่ะแล้วมันมีพนักงานคนหนึ่งเขาถือแบบเหมือนต้มยำหม้อไฟค่ะดาก็เอาลูกวางบนโต๊ะจีนนะคะแล้วดาก็จับคว้าเอาหม้อไฟอะค่ะโยนไปใส่มัน แต่ว่าสามีของดามันเอาตัวมาบังตอนนั้น ผัวดามันไล่ดาเหมือนหมูมันหมาให้ดาออกไปจากงานแต่ง
ทำไมมันไม่สงสารดาเลยเหรอ มันสองคนรวมหัวกันนะ มันแต่งงานกันนะแล้วดาเป็นใครอ่ะแล้วลูกดา มันไม่คิดสงสารดาเลยเหรอที่อยู่กินกันมาทำไมมันรวมหัวกันหลอกดา ดาเพิ่งมารู้ว่าคนที่ดาเคยปรึกษา คอยระบายทุกอย่างอ่ะมันคือคนที่แย่งผัวดาไปอ่ะมันคือเพื่อนรักของดา ทำไมมาทำร้ายดาแบบนี้มันไม่สงสารดาเลยเหรอ มันไม่สงสารลูกดาเลยพี่รู้ไหมคะ ว่าดาฝันมาตลอดว่าดาอยากมีงานแต่งเหมือนคนอื่นเขาอะ แต่ผัวของดามันบอกว่าเอาไว้ก่อนตลอด แต่มันกลับมาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
ตั้งแต่วันนั้นมา ดาก็ ตัดสินใจจะเลี้ยงลูกเองค่ะเพราะเขาไม่เคยติดต่อดากลับมาเลยค่ะ คือในคืนนั้นดาก็ตัดสินใจเก็บข้าวของตัวเองแล้วก็ลูกอะค่ะ ออกมาจากห้องเช่า เพราะว่าตอนนั้นดาก็มีเงินติดตัวอยู่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะที่จริงมันจะต้องเป็นค่าผ่อนเครื่องซักผ้าค่ะ แต่ดาก็ไม่รู้จะทำยังไงดาก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ดาก็เลยเดินหอบลูกไป มุ่งไปตรงตรงสะพานที่มันจะเป็นข้ามแม่น้ำอะค่ะ ช่วงที่ดากำลังจะเดินถึงสะพานนะคะ เสียงโทรศัพท์มันดังขึ้น มันเป็นเสียงเจ๊ค่ะ เจ๊เจ้าของร้าน เขาโทรมาหาดาว่า เอาลูกกลับมาอยู่ที่นี่มาอยู่ที่ร้าน แล้วดาก็ทำงานไปนะ แล้วก็ระหว่างที่ลูกนอนหลับหนูก็ทำงานไป คือ ตอนนั้นดาคิดว่า เจ๊เขาเป็นแค่คนอื่นแต่เขามานึกถึงดา ดาก็เลยมีแรงกำลังใจอะค่ะคือสู้ ที่จะเลี้ยงลูกแล้วก็ดูแลลูกทำงานให้เต็มที่ไปเลยค่ะ คือ วันนั้นถ้าไม่มีเจ๊ ดาเขาคงตายไปแล้วล่ะค่ะ ส่วนชายโฉดหญิงชั่วใช่ไหมคะ พอคนแถวนั้นเขารู้เขาก็สาปส่งมันทั้งคู่แล้วค่ะ มันถึงกับอาย ต้องขายที่ขายบ้านอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นค่ะดาอยากให้เรื่องของดาเป็นตัวอย่างของคำว่า คนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะ คนเราที่คิดว่าเขาดีเขาจริงใจ รักเราเหมือนญาติพี่น้อง แต่สุดท้ายมันก็แค่เหมือนนะคะ มันไม่มีคนที่เราจะไว้ใจได้จริงๆหรอกค่ะ เออแต่ก็เอาเถอะค่ะ ชีวิตคู่ ดามองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ถ้าคนหนึ่งที่เขาหมดรักเราแล้ว เราจะไปฉุด ไปล้างยังไงก็ไม่อยู่หรอกค่ะ คนที่เรารักเขาอะ เขาไม่ได้รักเราแล้ว มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไปฉุดรั้งเขาไว้ เพราะถึงยังไงอะ ใจเขาก็ไปอยู่ดี คุณว่าไหมคะ
ถ้าพูดกับ เปิ้ลได้ จะบอกอะไรกับเปิ้ล
ดาเคยสงสัยค่ะ
อืม
ที่ว่าเวลาดาเคยปรึกษาอะไรกับเปิ้ลเกี่ยวกับสามีของดา
อืม อืม
เปิ้ลมันจะบอกให้ดาเลิกตลอด
อืม
เลิกไปเลยอย่าทน
อืม
แล้วมันก็บอกว่ามันมีแฟนแฟนมันดีอย่างงู้นอย่างนี้เปิ้ลน่ะเขาจะชอบโพสต์รูปแฟนบางทีเห็นไหล่มั่งเห็นแขนมั่ง
อืม
ดาก็มองว่ามันคุ้นนะคะคุ้นๆเหมือนเหมือนเหมือนแฟนเรา
เออ อืม
แต่ดาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ยังบอกกับตัวเองว่า น่าจะคิดมากไปนะเนี่ยมันมันจะไปเหมือนแฟนเราขนาดนั้นได้ยังไงใช่ไหมคะคือตอนนั้นเปิ้ลมันก็บอกว่ามันมีแฟนนะคะแต่มันก็ยังไม่มั่นใจมันก็เลยไม่พามาเปิดตัวกับดาค่ะแต่สุดท้ายวันนี้ดาได้รู้ความจริงทุกอย่างก็คือ มันเหมือนคำที่เขาว่า เพื่อนเราก็เผาเรือนเราเองนะคะ เดี๋ยวไว้ใจใครดีที่สุดค่ะต่อไปนี้ดาก็คงต้องเลี้ยงลูกแล้วก็จะดูแลลูกทั้งสองคนนะคะดาจะทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุดคนโตก็สองขวบแล้วค่ะแล้วก็คนนี้ก็ห้าเดือนถึงแม้จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ตามค่ะ
น้องดาวไม่ไม่ไม่คิดที่จะไปขอให้เขาช่วย ค่าเลี้ยงดูหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะ เพราะว่า ดาผ่านจุดตรงนั้นมาได้แล้ว ดาจะเป็นแม่ที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถเลี้ยงลูกทั้งสองคนได้เป็นอย่างดีค่ะ
และถ้าบอกของเจ๊ได้เจ๊ที่ให้เราได้ได้มีงานทำเขาให้ให้บ้านอยู่ด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
จะบอกอะไรกับเจ๊
ก็ ดาขอบคุณเจนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ที่ช่วยเหลือดาและลูก ถ้าไม่มีเสียงโทรศัพท์ของเจในวันนั้น ดากับลูกก็คงไม่มีชีวิตอยู่ เจ๊คือกำลังใจที่ให้ดาขึ้นสู้เพื่อลูกค่ะ ขอบคุณเจ๊มากๆนะคะ ที่เอ็นดูและเมตตาดาและลูกค่ะ ดาขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่หากผิดหวังในชีวิตอย่าท้อนะคะเราต้องฮึดขึ้นสู้เพราะว่า คนที่จะอยู่กับ ตัวเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ เราต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองในทุกๆครั้งที่เราเจอปัญหาอย่าท้อนะคะดาเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แล้วก็ดาขอให้เรื่องราวของดาอย่างน้อยเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต หรือหากวันไหนท้อแท้ค่ะ ขอให้เรื่องราวของดาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตของทุกคนนะคะ ดาขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาเราก็แต่งงานกันอยู่กันอย่างมีความสุขเลยค่ะ